อันนี้เป็นนางเอกดีกว่าเนี่ย
วันนี้ไม่ใส่เหลืองกัน
ได้แน่นะนางเอกอ่ะ
ไง กี่เดือนแล้วอะ
หนูก็คิดว่าวันนี้วันจันทร์นะเนี่ย
จะหกแล้ว
ทำไมท้องไม่ใหญ่เลย
โหซื้อเอาวันนี้บอกไม่กินไงวันนี้จะนอนตะวันกันไม่ใช่อยู่กันทำไมตีสี่ถามจริงเมื่อคืนเนี้ย
สวยจ้าอันนี้เจ้าสาวจ้า <laughs> สวยงาม ขนลุกว่ะ หาย กลับหมดแล้วไง
จ้ะเขาจัดหมด
เหรอ อันนี้ ที่มั่น เช้าทำพิธีเช้าจ้า นี่พิธีสงฆ์
ลาก็บอกสำคัญเท่ากันดอกหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานผูกครองสองเฮาขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผูกแขนป้องไข่สู่ความรักเจ้ากับอายสองคน งานแต่คนจน ก็มีแต่หอยยิ้มบนน้ำตา
เป่าเป่าเป่า เอออันนี้แม่เจ้าบ่าว
นุ่งประตูนี้นุ่งไม่ได้แม่เจ้าสาว
เอ้ยแม่เจ้าสาว <laughs> ทำไมนุ่งไม่ได้
นุ่งก็เดินไม่ได้
<laughs>
ไอ้แนน มันไม่เอาใคร มันไม่เอาใคร มันไม่ล้าง ไม่ล้าง ล้างให้ ทีมก็ได้ น้องค่ะ น้องเค้กอ่ะ น้องเค้ก แม่ลองถามดู ไปอยู่เจ้าบ่าวไปแล้ว
เจ้าสาวอยู่ข้างเจ้าบ่าวไง <laughs> ห่างกันหน่อยลูก
เขาจะถ่ายรูป
โอ้ อ้วนอ้วนอ้วนเอาเลยเอาเลย
เอาไหมเอาไหมให้เจ้าบ่าว
ไม่จิ๊บเลยก็ไม่รู้ ถ่าย ถ่ายขันศีลครบหมดแล้วใช่ไหม อ่าโอเคครับ เอาเดี๋ยวคอยหาบคอยคู่บ่าวสาวเดี๋ยวเราจะเริ่ม นับขันศีลกันเนาะใจเย็นไม่ต้องรีบนะเรามีโอกาสเล่นเล่นไปเลยครับวันนี้เลิกดีทั้งวันนะครับวันนี้เลิกดีทั้งวัน ครับ เดี๋ยวเราเสร็จพิธีแล้ว เราจะหลั่งน้ำเป็นขั้นตอนสุดท้าย นะครับ
โดนดุมาแล้วจากไปข้างในน่ะ
ช่วงนี้โควิดเยอะด้วยนะครับการรับประทานอาหารตอนนี้เรามีใส่กล่องไว้ให้ นะครับสำหรับผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีมงคลสมรสหรือมาเป็นสักขีพยาน ในงานสมรสในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามีข้าวกล่อง เตรียมให้เรียบร้อยไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวรับประทาน เอามานั่งรับประทานตามโต๊ะก็ได้นะครับหรือใครจะเอากลับบ้านก็ได้อันนี้ไม่มีปัญหา
มันจะได้ไม่ขวางตอน โรยถั่วโรยงา เอาระเบิดใครเอาผ้าตรงนี้ไปไหนอ่ะ
นี่ครับ เอออ่ะ อ่ะบอกเขาเลยบอกเขาเลยลูกบอกเขาเลย
สองแสนเก้าสิบเก้าบาท
เอออันนั้นมันค่าน้ำนมครับเอาเราจำนวนเต็มเต็ม สองแสน ทองสี่บาท
สองสี่บาท
โอเคครับครบตามจำนวนนะครับตอนนี้มาแล้ว
เก้าสิบเก้าบาท
ค่าน้ำนม แหมแม่ใหญ่กลัวจะไม่ได้ค่าน้ำนม
ก็จะไปรู้แล้วก็เขาพูดกับมัน เรียกตรงนั้นน่ะ
อ่ะ เอาให้ครบเอาให้ครบ อ่ะ มาลัย มาเข้ามา จะได้เสร็จจะได้เสร็จเนาะเออท่านผู้มีเกียรติก็คอยรับประทานเนาะเดี๋ยวเราจะเราจะถ่วงกันตรงนี้ไว้ทำอะไรเนี่ย เออเอา เอาปูเลยครับปูเลย เอาเรานั่นแหละเอาจัดการให้เรียบร้อย เออกรีดไม่ได้เดี๋ยวไอ้นั่นมา ช่วยกันหลายๆคนเออใบลงใบลักมีพร้อม เนาะวันนี้
ไปตลาดก็เนี่ยก็ไปเดินก่อน
ครับ
แต่แล้วหมดเลย
เอาเอาสักอันจับจับด้วย ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไปเลย
ยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยจ้า น้องเนยกับน้องพัด แจกอาหาร กับแขกที่มาผูกข้อมือจ้า